ความจริงที่คุณไม่เคยรู้หมอนรองกระดูกทรุดเสื่อมได้ตามวัยเมื่อคุณอายุมากขึ้นหรือคุณเป็นผู้สูงอายุสวัสดีครับไม่อยากผ่าตัดมาหาหมอซันครับวันนี้หมอซันบอกความจริงหลายบางเรื่องที่คุณต้องรู้ครับเนื่องจากหมอซันเจอคนไข้กลุ่มนี้มาเยอะแล้วบางครั้งครับคุณเป็นปัญหาเรื่องการหมอนรองกระดูกเสื่อมกดทับเส้นประสาทแล้วรักษามันช้าเกินไปคุณอาจจำเป็นต้องผ่าตัด นี่ครับคือตัวเลขที่สำคัญมากครับคุณหมายถึงว่าดีเจแปลว่าเสื่อมครับคนอายุ30ปี40ปีอายุมากขึ้นครับความเสื่อมคุณจะมากขึ้นเรื่อยเมื่อคุณอายุ60ปีคุณมีความเสื่อมได้ถึง 88% ครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อไหร่ที่คุณเสื่อมครับเกิดภาวะหมอนรองกระดูกเสื่อมแล้วมันอาจจะทรุดได้แล้วมันอาจจะไปกดทับเส้นประสาทได้และคุณจะมีอาการปวดร้าวลงขาดังนั้นครับสิ่งที่คุณเมื่อคุณรู้แล้วสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องป้องกันไม่ให้มันเกิดนะครับเช่นอะไรครับการออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อคุณแข็งแรงการเติม 4 in 1 นะครับเพื่อมีคุณสมบัติเหมือนน้ำในหมอนเพื่อมาเติมน้ำในหมอนให้คุณดีขึ้นหรืออะไรครับคุณหลีกเลี่ยงกระตุ้นให้เกิดตัวอักเสบมากขึ้นหลีกเลี่ยงการยกของหนักหลีกเลี่ยงการนั่งนานๆหลีกเลี่ยงการ ใช้หลังซ้ำๆอย่างนี้เป็นต้นโอเคไหมครับทีนี้มาบอกมาเตือนกันสำหรับวันนี้ไม่อยากผ่ามาหมอซันสวัสดี